เห็นเหมือนลูกน้ำหยากไย่ลอยไปลอยมา พวกนี้ต้องมาตรวจ น้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยจริงๆอายุน้อยก็เกิดได้ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้น้ำวุ้นตาเสื่อมเร็วก็คือสายตาที่สั้นค่อนข้างมาก อย่างเช่นประมาณ 500-600 ขึ้นไป น้ำวุ้นตาก็จะมีโอกาสที่เสื่อมเร็วขึ้น เนื่องจากความเสื่อมสภาพของตัวกระบอกตา และน้ำวุ้นตาเขาก็จะเสื่อมตาม ก็จะโอกาสทำให้เกิดน้ำวุ้นตาเสื่อม มีจอรับภาพเป็นรู จอรับภาพหลุดลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นได้ จะทำให้เกิด ที่เขาเรียกว่าเหมือนหยากไย่ เห็นเหมือนลูกน้ำหยากไย่ลอยไปลอยมา สร้างความรำคาญ พวกนี้ต้องมาตรวจ ว่า จะมีโอกาสเกิดรูที่จอประสาทตา หรือว่ามีจอประสาทตาหลุดลอกได้หรือเปล่าแบบนี้ด้วยค่ะ น้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยก็คือจะทำให้เราเห็นลูกน้ำ แต่ว่าเราจะสามารถตัดแว่นได้ตามปกติ ก็คือแก้ไขสายตาได้ตามปกติ ตัดแว่นแล้วยังเห็นหยากไย่อยู่ไหม ยังเห็นอยู่เหมือนเดิม ก็คือการตัดแว่นเพื่อแก้ไขสายตาสั้นยาวเอียง สามารถแก้ไขได้ แต่ว่าไม่สามารถแก้ไขวุ้นตาที่เสื่อมได้ ลูกน้ำเห็นยังไงก็จะยังเห็นอย่างนั้นอยู่ แล้วก็ควรไปตรวจ check up เช็คสุขภาพตาทุกปี ถ้าสมมติว่าหยากไย่ตัวเนี้ยเขามีผลกระทบทำให้จอประสาทตาเราเสื่อม หรือว่า เป็นรูหลุดลอก พวกนี้ก็จะต้องไปเลเซอร์ หรือว่าทำการผ่าตัดด้วยเนี่ยค่ะ